สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เอ่อ เอส เอฟ ห้าสิบ Index Future นะคะ เมื่อวันศุกร์ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า ก็ปิดบวกขึ้นมา ห้าจุดสี่ศูนย์ จุดนะคะ ชำระราคาช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยสิบห้าจุดเก้าศูนย์ จุด ด้วย volume ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สัญญา แล้วก็เห็นในส่วนของ โอ ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่พัน กว่าสัญญาได้นะคะ พร้อมกับแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่กลับออกมาค่อนข้างมากนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด สัญญาสวนทางกับสถาบันที่เข้าซื้อ เจ็ดพันสองร้อย กว่าสัญญานะคะ โดยถ้าลองในภาพของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยต้องยอมรับว่ายังคงเห็นแรงขายออกมานะคะ ในส่วนของตัวฟิวเจอร์ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์อีก สองพันยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ ทำให้แรงกดดันจากประเด็นเรื่องของการไหลออกของ flow เนี่ยก็ยังน่าจะเป็นตัวถ่วงการ rebound ของตลาดในวันนี้อยู่นะคะ แม้ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยดูเหมือนว่าการที่นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการอ่อนค่าของเงินหยวนเนี่ยจะทำให้มีแรงซื้อคืนกลับเข้ามา แต่ว่าความไม่แน่นอนในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้หรือไม่เนี่ยหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจก็ดูออกมาค่อนข้างไร้ทิศทางเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นอยู่นะคะ ในส่วนของความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐในวันเดือนสิงหาคมนะคะ รายงานออกมาเนี่ยปรับตัวลดลงมากกว่าที่คาดการณ์นะคะ ขณะที่ตัวเลขในภาคการผลิต อุตสาหกรรมเนี่ยออกมาสดใสเกินคาดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ยังคงต้องจับตาในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้กันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัย แล้วก็ในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงานนะคะ สำหรับปัจจัยภายในประเทศเนี่ยวันนี้ก็จะมีรายงานในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองจากทางสภาพัฒน์นะคะ คาดการณ์ว่าจะขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ คงต้องดูว่าจะออกมาเป็นไปตามคาดหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของมุมมองของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีรวมถึงในปีหน้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมากดดันในส่วนของตัวดัชนีตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ให้ปรับตัวลงได้เหมือนกัน ถ้าดูภาพเนี่ย ดูค่อนข้างอ่อนแอกว่าที่มองกันเอาไว้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับประมาณการผลกำไรของบริษัทเอกชนในปีนี้นะคะ หลังจากการ ประกาศงบ ไตรมาสสองเนี่ยจบสิ้นไปแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ upside ของตัว Safety เนี่ยวันนี้ก็คงค่อนข้างจำกัดนะคะ แนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงในกรอบ เก้าหนึ่งสองถึงเก้าสองสอง จุดนะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า แนะนำกลยุทธ์การลงทุนนะคะ หลังจากที่ตัดขาดทุนสถานะ short เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งห้า เดิมไปนะคะ วันนี้แนะนำเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อ ในกรอบ เก้าหนึ่งสองถึงเก้าสองสอง จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร เจ็ด จุดตัดขาดทุนห่างจากจุดเข้า สาม จุดนะคะ ส่วน ดี แท็ก Future นะคะ สัญญาณทางเทคนิคอาจจะยังหนุนใน ในส่วนของการ rebound ในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของพื้นฐานเนี่ยก็มีโอกาสเห็นการปรับประมาณการกำไรลงนะคะ ดังนั้น short ยังเปิดไม่ได้นะคะ รอ short ดี แท็ก ยู หนึ่งห้า ใหม่นะคะ ที่ระดับ หกสิบแปดจุดสองห้า บาท เป้าหมายทำกำไร หกสิบหก บาท แล้วก็ตัดขาดทุนในระดับ หกสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีค่ะ